เปล่าครับไม่มีอะไรครับพี่ สวัสดีครับสวัสดีพี่ชายใหญ่ไหมครับ ขณะนี้เวลา 16 17:20 ครับ น้องปอสวัสดีครับลูก วันที่3มากับใครอ่ะ มีรถมาเหรอ พี่อ้อสันทนาสวัสดีครับพี่อ้อ แม่อ้อสวัสดีครับสวัสดีคุณแม่ไพลินด้วยครับ ทุกคนครับฝากระบบตรงมาด้วยนะครับตอนนี้ผมเพิ่งมาครับผม สวัสดีครับพี่นีสวัสดีพี่บุญดำนะครับ
แรงบอกก่อนนะจ๊ะ
ข้าว ทุนน้องผมแต่งหน้าเลย เพราะว่า ผมต้องมาลำทุ่ง ไม่มีครับพี่ ไม่มีใครว่าอะไรครับไม่มีครับพี่ครับ สวัสดีครับทุกคนพี่นาสวัสดีจ้า โอเคครับพี่ ทุกคนครับฝากเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับพี่ คุณพี่อะไรโล พี่โรสเหรอใช่ไหมผมอ่าน อันนี้เป็นอังกฤษนะ สวัสดีครับพี่ มุสจรินเหรอสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ วันนี้มีค่าบัตร ผมยังไม่ถึงงานเลยอะครับพี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเลยอะ พี่อ้อสวัสดีครับทุกคน ฝากตุ้งเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับวันนี้ สมุทรปราการหนึ่งคืนแล้วก็พรุ่งนี้เล่น เจริญภาษีครับภาษีเจริญไม่ใช่เจริญภาษี ยังครับ ทุกคนสวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับน้องเนิร์ดตุปานีสวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ หิวข้าวมากครับผม ทำไมน่ารักจัง ชมผมเหรอ โอ้ขอบคุณมากครับพี่ สวัสดีครับพี่ปันเหรอวะเนี่ยครับ ใช่ชื่อคุณโรสเหรอชื่อคุณโรสปะผมอ่าน ไม่ค่อย ถูก ใช่แหละ วันนี้มีใคร มาหน้าโรงลิเกหรือเปล่าครับ